สวัสดีครับ
อันนี้มีอะไรหรือเปล่า ซุกซ่อนหรือเปล่า
แม็กซิจวดมาแล้วนะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเจริญรัมมิวสิกนะไปอ่ะ ไม่ใช่แล้วนะ <laughs> เดี๋ยวไปดูครับพาไปดู มาแม็กซิจวดพาใครมาหรือเปล่าเนี่ยมอไซค์เนี่ย
มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
หนัวมอไซค์จอดนะฮะ เออไอ้แม็กซิจวด
ไม่รู้จะกล้าเปิดประตูให้ไปดูหรือเปล่า
เฮ้ยมาราจิรถ มาราจิรถ เอออ่ะ ไม่กล้าเปิดเลยครับแม็กซิจวด
กล้าเปิดครับ มีอะไรอยู่ข้างในหรือเปล่า
อันนี้อันนี้มีใครมาด้วยฮะ ไม่กล้าเปิดประตูเลยฮะ โน่นเจ้าของรถนะ ว่ารถใครจอดอยู่ตรงนั้น
ทำดั้มซิ่งไม่เขาเปิดไม่ยอมเปิดครับ
โอ้ โอ้ยรอบเดินเบาอีกอะ เดี๋ยวจะบอกให้ขับแรงหน่อย ไปลูกพี่ไป ไปไหนก็ไป <laughs> นิ่มเกิน อย่าเปิดเดี๋ยวเขาอายครับ โอ้ ได้ผู้สาวมาเด้เม็กซิจวด
ไม่ค่อย
เอ็งอะ
หมดค่าขา สามถัง
ไหน
<laughs> วันนั้นอ่ะ
วันหนึ่งอะ
วันนั้นแบบมันได้สี่สิบกว่า แล้วทีนี้แบบใส่สองถังมันหมดตอนเย็นอ่ะ เที่ยวสุดท้ายต้องเอาไปเติมอีกถังหนึ่ง
จัดกระนำ ได้กี่เที่ยว
สี่สิบสอง ไปเมื่อกี้นะ หรือรวม
รวมกันสมุน
รวมทั้งหมดนะ ไปเมื่อกี้ได้เก้าร้อยเที่ยว วันละร้อย
ว้า
สามคันเนาะ
แน่นอนเลย
เก้าวัน
เนาะเนาะเลย
เงินแสนแล้ว
ฮะ
<laughs> เงินแสนแล้ว ถ้าถ้ามีแต่รถตัวเองเนี่ย
นั่นแหละเนาะเนาะเลย
แจ๋วเลยมาอีกคันหนึ่ง
ว่าจะสี่คันพอดีเลยแต่สมมติวิ่ง
พี่ตันก็อีกคันหนึ่งเนาะเป็นห้าคันปีหน้า
พี่ตาลแกจะมาเนี่ย
ตันมันนี่
แกแกได้ตอนไหนอะรถแก
ก็หลังพลิกนิดหน่อยอ่ะเกือบเสร็จแล้ว
แกอาธรรมดาธรรมดาเลยนะไม่ได้แต่ง อย่า
เดิมเดิมแบบนี้
เดิมๆเลยสวย
แต่เปรียบ
เอามาแต่งนิดๆหน่อยๆก็พอแล้ว เดี๋ยวรถมอเตอร์ก็จะมาแล้วก็ใส่ไอ้นู่นไปไม่เหมือนเลยรถเนี่ย
อะไร
เนี่ยใส่ไอ้
กันชนอ่ะ
นั่นแหละ
<laughs> พอจะดูเป็นรถหน่อย แต่มันขาวกว่ากันเนาะ
นั่นเปลกเปลกตาดีอะ ของมันเลยเนี่ย โอ้ ทำงานทั้งวันนะแรงเลย ก็ เดี๋ยวจะหลุดนะครับเทคนี้ เดี๋ยวไปดูมาตาเนี่ยมีใครนั่งด้วยไหม เมียราเลิกได้ไม่ใช่จวดเลย ฮะ เมียกระมอมเลิกได้ไม่ใช่จวดเลย
นี่เรา
โอ้
ตัวเราหน้าตาดีเนาะ
<laughs> คุณช้างนี่ไม่ธรรมดาแต่คุณช้างนี่แป๊บเดียวก็มีคนใหม่แล้วฮะ โอ้ หมอตาลต้องหาแล้ว ขับคนเดียวมันเหงา ไม่ใช่ชวดนี่สองสามรอบแล้วนะ สุดจัดลูกพี่ ชื่อว่าตักไวมากครับ เดี๋ยวก็ไม่อีกไม่นานนะครับหมอตาลก็จะได้ขับรถตัวเองนะ คนนาดินแบบสุดยอดเลย สวยอลังการ เสียดายหม้อก๋วยเตี๋ยวคันนี้นะ ตอนนั้นหักครับคอหัก ตายแล้วพี่ โอ้ รอยกเลยนะคันนี้ เดี๋ยวรอคันชมพูเสี่ยคริสมานะ อีกไม่นานเกินรอครับสิ้นเดือนนี้ เสี่ยคริสบอกว่าเสร็จแล้วนะ โอ้มดกัดครับ เมื่อก่อนมันจะเป็นสองนานะครับเสี่ยคริสก็จะเอาเป็นนาเดียวไปเลยครับ ถ้าแม็กซี่จวดต้องเจอพี่ตาครับอยากให้พี่ตามาเลยนะ เรื่องนี้ต้องให้พี่ตานะ ไม่ถ้าถ้าเจอพี่ตาเปิดประตูแน่นอนอะ แม็กซี่จวดอะ <laughs> อื่นไม่กล้าเปิดเมื่อกี้ <laughs> อื่นเปิดกระจกมานิดเดียว ถ้าโดนพี่ตาเนี่ยเปิดประตูแน่นอนอะเราไม่กล้าไปเปิดหรอกกลัวเขา โอ้เย็นดีเลย ลงมาก็ยังเย็น
ล็อกเย็นแหละช่วงล่าง
ฮะ
ล็อกเย็นแหละ ช่วงล่าง
ไปหมดแล้วเนาะ มันหย่อนไม่มันหย่อนข้างนี้เองถนน ปกติอยู่นะ
<laughs> รถไถพี่เป๊กใครเป็นคนขับทุกวันนี้
อื่นเลยครับ
ได้ไถไหม
ไม่ได้ถ่ายเลยไม่มีงานเลย
โจทย์บ้าง <laughs> ยับเนาะ
ธรรมดารถใหญ่มันต้องมีงานแล้ว สู้จะเอไหมนะ
คันไหนคนไปเกี่ยวรถเกิด
อ๋อ
ก็เลย
จะ พวกแซมวิ่งอ่ะก็ซื้อมาจากไหนเจริญนกิเซนจ้ะ เอาเดี๋ยวเราอยู่อีกนิดนึงฮะ มดก็กัดนะฮะ รถนี้เจอดินทรายไม่ได้นะ ก็รถมันแรงครับ เฟืองรอบอาจจะเร็วหน่อยนิดนึง เดี๋ยวรออีก อีก อีกไม่อึดใจนะครับรถใหม่ก็จะมาแล้ว สั่งรถจากเสียอันนะครับ ตักแป๊บเดียวนะครับรถหนึ่งไม่นานนะ แป๊บเดียวก็เต็มรถแล้ว อ้าวไปแล้ว อย่าอย่าอย่า สงสัยเอาไปลง TikTok ได้ทำท่าทางไง ไปลูกพี่ ลูกพี่ไปเลย อัดเยอะเลยเที่ยวนี้ ไป จะหนักจะเต็มครับเที่ยวนี้ มีดีก็ต้องใส่นะฮะ โย นี่ดูมุมกล้องครับเบื้องหลัง การถ่ายคลิปแต่ละคลิปไม่ใช่ง่ายๆนะ กว่าจะได้มุมที่ถูกใจ เอ้าเดี๋ยวคลิปนี้แล้วครับ เราก็จะไปกันแล้วนะ เดี๋ยวรอชมครับรถเสี่ยคริสอีกไม่นานเกินรอครับ นับถอยหลังได้เลย เรารอดูทีเดียวนะครับยังไม่เห็นรถเลย
อันนี้แสดงจะเบรก
ย้ายวันนั้น
เบรกเลย
รถกระตก มาแรง ต้นไม้
อ๋อ
สะบัดเลยอ่ะตูดตูดสะบัดเลยอ่ะ
มาทุกแล้วนะ
นู่นละรถเลยรถ เดอะตอนนั้นเมียเมียนเมคเชอร์เนาะ
ก็
เกาะเลยตึม
งาบสงาบเลยแบ่งกัน
สงับ น้อยเกินเนาะโอ้เดี๋ยวรถมาครับคันหนึ่งไม่รู้ใครจะขับหรอกเนาะ ทีนี้เสียซุนต้องขับมิโครแล้วเสียซุนไม่ได้แล้ว
รีบไทยบอ
ฮะรถใหม่เจ้าของก็ต้องขับเองแหละเนาะ
รถใหม่เจ้าของขับแต่มีตุ๊กตานั่งด้วยอ่ะ
อืม
ไม่ครับ
ฮะ
ให้ไม่
อ้าวแล้วครับ
เจ้าไอ้เนี่ย
สีเดียวครับ
ซีเอลไม่เอาแล้ว
อันนี้จะเอาใครมาขับ
มีอยู่คนอยู่อุบล
เขาอยากมาขับนะ
ซีเอลไม่เอาแล้วลีลา
<laughs> ลีลาเยอะ
อย่าลีลาเยอะ อย่าคุยเยอะ
อยาก
ทีนี้อย่าคุยเยอะ
<laughs>
คุยเยอะแล้ว
มีน้ำกินไหมเนี่ย ปกติไม่เห็นมีน้ำเลย
นู่นดูดูในกระติกอยู่นู่น
อ๋อ ปกติจะต้องเห็นกระติกนะ
ว่า
มันไอ้คือวันนั้นใครขับไอ้คันนั้นตกโคลงเอ้ยตกโอ่งตกสระ
เข้ม พ่อ
พ่อนี่
เสียศูนย์ทุนเยอะ
มาไกลคลังเลย
เต้วันนั้นน่ะตามไปเม็กซิโกตอนมาเอาสลิงบอกว่าไปทางไหนไปทางไหนไอเราคอมไปพร้อมแต่เมื่อบันสะไอ้ดาที่ขุดตรงนั้น
เหยียบ
ไปไม่เจอ
ทำไมได้ตกอย่างนั้นเบรก
เบรก
ถอยหลังบอก
ถอยแรงเกิน
ถอยจะเทดิน
ดีที่มัน ถ้าสระมันลึกไปเลยเนี่ยลงไปเลยนั่นน่ะ
ลงเลยแหละสภาพนั้นอ่ะ
เออ ดีที่สระมันยังมีขั้นน่ะ
นี่เมื่อวานน่ะนี่นี่หายตูดเลย
ลิกเลย
ลิกเลยอ่ะ ข้างล่างมันมีดินแข็งเลยอ่ะ
เอาลำขึ้นได้ไง
เอาตัวใหญ่ไปลาก
กัดชดดินเลย
<laughs> ช่องเดียวได้ได้ช่องเดียว
ได้ช่องเดียว
ไอ้มันไกลเนาะ เออถ้าเคสนี้เออพอไปทายอยู่ไกลเกินเนาะ
ลาก ลากกลางคืนเลย
อารานิภาคละ
หมอตาด
อะไรกินชบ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 
เจอจับจีนับเลย ไม่ธรรมดาครับคันนี้
ลูกศิษย์ตะกึงอย่างนี้เลย
ต้องมีของดีแน่นอนนะเจ้านี้
ลูกศิษย์ตะกึง
เดี๋ยวเขาจะได้ขับคันหล่อแล้วนะไม่ยวด
ไม่เลย
ฮะ
ไม่เลย
ทำไมเลยได้สิอันเธอออย
อันเดลลิโมเสด็จ นุลกรู
เสด็จ
เสด็จ
ก็สร้างประกอบลงเป็นรุย
อันเดลเซตาสุดท้ายเนาะ
รถสีชมพูหน่อย รถเซคริต พวกจะเลิกเลิกกันบาดะ
ยาคันนี้อะไรบอก
โอ้อากาศก็ดีด้วยนะวันนี้ ยังไม่ได้ไปซื้อน้ำมันเลยไถ
มือเม็กซิจุดกี่บ้านบอกคันจะนอนกี่จุดยอเลย
เรือ
เออขนาดรัฐเนี่ยเบิร์ดซอสลัมเลยเลี้ยงเลยทำซ้ำงานในนี่
เลี้ยง จะมือแต่เม็กซิโกบานโมนะ จูดจะนาบ
ไลเบ็กซี่กินนู่นตลอดเนาะ
นี่แต่คันนี้ล่างตัวสะอาดนะ
มีอะไรน้องตะดาพัดลม นี่ก็ได้เฮ้ย
แต่เอหมดเฮ้ยก็รีบรีบบ่อยหมด
มีพัดลมแล้วกี่ทายมัน
สะอาดนะรถนี่เคยได้เจ๊เลิก แต่เครื่องมันเยอะครั้งเลย
ฮะ
เครื่องมันเยอะครั้ง ไปได้ไหมมันเยอะเลยเจ๊
คันนี้บอลเนี่ยโบรนะ มันเนี่ยเจนละ
อืม เฮ้ยได้แค่ถอยถอย วันนั้นมอตานดันแม็กที่จวดใส่เกียร์ถอยอ่ะ เคยมีบ่ พอเดี๋ยวเรา ตามแม็กซี่จวดไปครับเดี๋ยวคลิปนี้นะ ไปแล้วครับ ได้กับสองคลิปก็โอเคแล้ว เยอะแรงลูกพี่ เยี่ยม เดี๋ยวคลิปนี้ฝากไว้แค่นี้นะครับฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ